สวัสดีครับ วันนี้ครูตั๋วก็จะมาตอบคำถาม เอฟ ซี จากทางบ้านนะครับ ที่ทักเข้ามา อยากสอบถามเกี่ยวกับการเลือกซื้อกีตาร์นะครับ วันนี้ครูตั๋วก็เลยจะมีกีตาร์สองประเภทนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ แนะนำแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ก็คือตัวซ้ายฝั่งนี้นะครับ เป็นกีตาร์คลาสสิกนะครับกีตาร์คลาสสิก แล้วก็ตัวฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นกีตาร์โปร่งธรรมดานะครับ ทีนี้มันจะมีลักษณะคล้ายคลึงหรือว่าการเลือกซื้อมีลักษณะอย่างไรนะครับ เดี๋ยวครูตั๋วจะมาแนะนำให้นะครับสำหรับคนที่อยาก จะเรียนกีตาร์แล้วก็เพิ่งเริ่มสนใจที่อยากจะเรียนแล้วก็อยากจะพัฒนาต่อยอดนะครับ มีหลายประการที่เราต้องสนใจนะครับอ่ะทีนี้ ครูตั๋วก็จะแบ่งเหตุผลเป็นสามข้อหลักๆนะครับ ข้อแรกก็คือนะครับสรีระนะครับสรีระของของเรานะครับ เช่นบางคนถนัดซ้าย นะครับ บางคนถนัดขวา อันนี้ กีตาร์ที่ท่านเห็นนะครับ เป็นทรงกีตาร์โปร่งนะครับ อันนี้ก็กีตาร์คลาสสิกเหมือนกันนะครับ สามารถเล่น ถ้าเราจะกลับสายให้ลักษณะแบบนี้มันก็สามารถเล่นได้นะครับ ถ้าไม่มี cutaway ตรงนี้เนาะ นะครับต้นถนัดซ้ายก็แค่ถ้าไม่อยากเปลี่ยนตามนิ้วก็คือเรียงสายใหม่นะครับ สายหนึ่งสายสองสายสามสายสี่สายห้าสายหกใหม่ แล้วก็เล่นฝั่งนี้ได้เหมือนกันนะครับ อ่าส่วนไอ pickguard ตรงนี้ไม่ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นทรง dreadnought นะครับ ทรง dreadnought ของลักษณะลักษณะของกีตาร์นะครับ ส่วนกีตาร์คลาสสิกก็เหมือนกัน ทรงนี้ก็จะเป็นทรงอ่าโอนะครับ ทรงโอแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถถ้าใครถนัดซ้ายก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือกับฟังเล่นฝั่งนี้นะครับ อ่าแล้วก็สลับสายแค่นั้นเองนะครับ ยกเว้นนะครับกีตาร์ที่เป็นลักษณะของการ cutaway cutaway คือชายเว้า นะครับ ที่เขาเว้าตรงนี้นะครับ มันก็จะจะต้องเป็นกีตาร์ฝั่งซ้ายโดยเฉพาะนะครับ อ่าผ่านไปแล้วนะ เรื่องแรกคือสรีระของเรา อันที่สองก็คือหลักการที่เราจะเอามาเล่นนะครับ เราจะเอามาทำอะไร เช่นกีตาร์โปร่งตัวนี้กีตาร์โปร่งเนาะ เราก็จะนิยมเอามาตีคอร์ดใช่ไหมครับ อ่าตีคอร์ดร้องเพลงหรือว่าตีคอร์ดเป็นภาค rhythm นะครับสำหรับการเรียนการสอนแบบง่ายๆนะครับ ที่ทุกคนอยากเล่นได้นะครับครูตั๋วก็จะขอแนะนำให้ซื้อเป็นกีตาร์โปร่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตัวหนึ่งก็ไม่ได้แพงอะไรนักหนานะครับ ก็คือเริ่มสตาร์ทที่พันหนึ่งก็มีนะครับเจ็ดแปดร้อยก็มีแต่ราคา นะครับมันก็จะขึ้นกับอยู่กับคุณภาพนะครับ เราก็ไปเลือกดีๆแล้วกัน ถ้าราคาแพงหน่อยนะครับ เกรดก็จะพรีเมียมขึ้น ไม้ที่ได้ก็จะเป็นลักษณะของการ ที่คัดเกรดมานะครับ บางทีก็ได้เป็นไม้หน้านะครับ บางทีก็ได้ไม้หน้าเป็นไม้จริง บางทีก็ได้ไม้หน้าเป็นไม้สปรูซ นะครับ หรือว่าไม้อัดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่แตกต่างกันไปตามราคานะครับอาทีนี้ประเด็นที่สองนะครับ กีตาร์ฝั่งนี้บ้างอ่ะ ตัวขอวางก่อนเนาะ กีตาร์คลาสสิกนะครับกีตาร์คลาสสิกตัวนี้นะครับจะเน้นไปสำหรับคนที่เล่นฝึกเกากีตาร์ หรือว่าอยากเรียนกีตาร์แบบเป็นจริงเป็นจังเป็นจริงเป็นจังในที่นี้หมายถึงเริ่มเรียนจากการอ่านโน้ต นะครับเริ่มเรียนจากการฝึกโน้ตมาเลยนะครับ หรือว่าคนที่อยากเล่นกีตาร์ใหม่ๆแล้วนะครับมีความสนใจในการที่จะ มีความหวังในเล็กๆในจิตใจว่าเราจะโตไปอยากเล่นกีตาร์อ่าเรียนอยากเรียนต่อในด้านกีตาร์ หรือบางคนที่เล่นกีตาร์ฝึกกีตาร์มาเป็นกีตาร์ไฟฟ้า อะไรก็แล้วแต่นะครับเวลาเราไปเรียนนะครับมันก็จะมีสาขาให้เราเลือกเรียนเช่นสาขากีตาร์คลาสสิกสาขากีตาร์ไฟฟ้าสาขาดนตรีร็อกสาขาดนตรีแจ๊สนะครับ แล้วก็ประโยชน์ของกีตาร์คลาสสิกคืออะไรนะครับมันจะเป็นพื้นฐานของในการเรียนกีตาร์แล้วก็เรียนโน้ตกีตาร์นะครับเบื้องต้นเลยไม่ว่าคุณจะไปเรียนแจ๊สเรียนร็อกเรียนอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าคุณอ่านโน้ตยังไม่คล่องคุณต้องมาเริ่มเรียนจากกีตาร์ คลาสสิกไปก่อน นะครับมันจะเป็นหลักการที่ดีมากสำหรับมือกีตาร์ที่จะไปต่อยอดเรียนระดับมหาลัยหรือการเพิ่มความรู้ในระดับที่สูงขึ้นนะครับ คนปกติก็เล่นได้นะครับคนปกติก็เล่นได้นะครูตั๋วก็มีลูกศิษย์เยอะแยะที่ไม่ได้เรียนเกี่ยวกับดนตรีแต่ว่าอยากเริ่มเรียนกีตาร์นะครับมาใหม่ๆครูตั๋วก็ให้ เรียนเป็นลักษณะของกีตาร์คลาสสิกไปเลยนะครับลักษณะการเล่นก็จะเป็นการบรรเลงที่ใช้ ประมาณนี้นะครับ เป็นการเล่นแบบ picking ไปเลยนะครับโอเคเนาะอันนี้ ประเด็นที่สองแล้วนะครับที่ แบ่งกันนะครับ ประเด็นที่สามโอเคนะครับเรื่องที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องงบประมาณนะครับงบประมาณก็คือ ลักษณะคนที่เราจะเอามาใช้งานเช่น เราจะเอามาใช้แค่ตีคอร์ดนะครับผมย้อนกลับมากีตาร์ผมเฉยๆตีคอร์ดร้องเพลงแล้วก็ ไม่ต้องซื้ออ่าที่ลักษณะที่มันเป็นลักษณะของไม้แท้หรืออันนี้ก็ได้แต่ไม่ได้ห้ามว่าไม่ได้ซื้อนะครับหมายความว่าเราใช้ตามลักษณะการใช้งานก่อนมันจะดีมากนะครับแต่ว่าท่านจะเอามาตีคอร์ดซื้อตัวละ สามสี่ หมื่นก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้แล้วแต่ความสะดวกของท่านแต่ที่ครูตั๋วอยากจะแบ่งว่างบประมาณกับการใช้งานมันควรที่จะ balance กันนะครับมันควรที่จะ balance กันเช่นเรามาตีคอร์ดแล้ววันใดวันหนึ่งเราวางไว้นะครับเราไม่ได้ดูแลดีๆนะครับเราไม่ได้เก็บรักษาหรือว่าเราไม่รู้จักวิธีการดูแลถ้าตระกูลไม้แท้มันก็จะมีปัญหาเรื่องไม้ เช่นไม้แท้ทั้งตัวหรือไม้แท้เป็นไม้หน้าเนี่ยเวลาเราหยิบจับเนี่ยมันอาจจะเป็นรอยหรือมันอาจจะชำรุดได้ง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราตัดสินใจเลือกกีตาร์ในการที่จะมาใช้งานนะครับ ถ้าใครยังไม่มีตังค์นะครับถ้าใครยังเก็บสะสมหรือว่ามีสเปคที่ตัวเองหมายปองไว้ก็ ทำไปแบบนั้นก็ได้นะครับก็ไม่ได้ fix นะครับบางคนอาจจะใช้กีตาร์ยืม อย่างเช่นผมเนี่ยสมัยผมยังไม่มีตังค์นะครับเริ่มหัดเริ่มเรียนกีตาร์ใหม่ๆย้อนไปอีกสักหลายปีก็ เล่นกีตาร์ยืมมาก่อนนะครับก็คือยืมเพื่อนมานะครับยืมโรงเรียนเล่นนะครับอยู่ห้องดนตรีสมัยก่อนก็มีกีตาร์ให้เราเล่นมากมายแล้วก็ไปขอรุ่นพี่หรือขอครูบาอาจารย์ฝึกได้ อันนี้นะครับสำหรับน้องๆหนูๆหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาที่ยังไม่มีงบประมาณในส่วนนี้นะครับก็บริหารจัดการนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับก็มันมันเข้าสู่ยุคที่แบบว่าไม่มีอะไรที่จะ ขาดตกบกพร่องแล้วล่ะนะครับที่โรงเรียนครูตั๋วครูตั๋วก็สอนก็มีกีตาร์ของส่วนตัวครูตั๋วก็เอาไปให้เด็กๆเล่นนะครับของเด็กๆก็มีเก็บตังค์ซื้อนะครับมาก็มีนะครับของโรงเรียนก็มีนะครับตอนนี้ก็ พวกอุปกรณ์พวกนี้นะครับไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับหลายๆโรงเรียนเนาะนะครับกีตาร์ก็พันกว่าบาทก็ สามารถซื้อได้แล้วนะครับหลายๆโรงเรียนก็มีเป็นห้องเป็นโกดังเลยก็มีนะครับเป็น สามสี่สิบ ตัว ก็คือเข้าเป็นคลาสเรียนเลยก็มีนะครับอ่า ก็จะประมาณนี้นะครับครูตั๋วก็สรุปแล้วกันนะครับกีตาร์สองแบบนี้ใช้หลักการแค่สามข้อนะครับสามข้อก็คือข้อหนึ่งคือลักษณะ body นะครับลักษณะการใช้งานนะครับคนถนัดซ้ายถนัดขวาอันที่สองก็คือการต่อยอดในการเรียนนะครับบางคนเอามาเล่นตีคอร์ดเฉยๆบางคนอาจจะเรียนเป็นแบบ เข้าสู่ระดับมหาลัยก็เอาตัวนี้ไปเลยนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ไปเลยนะครับจะดีมากนะครับแล้วก็อันที่สามก็คือราคางบประมาณที่ท่าน ที่ท่านจะมีที่จะสามารถจ่ายได้ซื้อได้นะครับ อันนี้ข้อสุดท้ายก็แล้วแต่บุคคล นะครับอ่าก็จะพอประมาณนี้นะครับส่วนท่านไหนที่ยังสงสัยในประเด็นไหนอยู่นะครับในสามข้อนี้ ก็รบกวนสอบถามพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวครูตั๋วมาตอบแล้วกันนะครับหรือว่าจะ inbox พูดคุยกันเป็นการส่วนตัวก็ได้นะครับว่าวิธีคัดเลือกยังไงนะครับไปซื้อยังไงแนะนำหน่อยไม้หน้าไม้หลังนะครับสายอย่างนี้อย่างงนอย่างนี้ดีไหมยี่ห้อนี้เปรียบแบบนั้นแบบนี้ก็ลอง นะครับ ติดต่อ inbox เข้ามาสอบถามมาได้ยินดีให้คำแนะนำนะครับ สำหรับวันนี้ครูตั๋วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ